ผลปัสสาวะพบเม็ดเลือดขาวเยอะกว่าปกติเป็นผลจากตกขาวไหมนะคะ ตรงนี้ก็ต้องถามกลับไปว่าช่วงที่เราเก็บปัสสาวะไปตรวจเนี่ยมีตกขาวหยดลงไปในปัสสาวะด้วยหรือเปล่า เพราะว่านะคะช่องช่องเรียกว่าช่องคลอดที่เป็นทางออกของตกขาวเนี่ยกับรูปัสสาวะเนี่ยจะอยู่ใกล้ๆกัน แต่เวลาที่เราเก็บปัสสาวะตรวจนะคะเพื่อตรวจหาการติดเชื้อเนี่ยโดยธรรมดาแล้วเราจะต้องมีการเช็ดทำความสะอาดปากช่องคลอดก่อนถูกไหมคะ แล้วเวลาที่เราเก็บปัสสาวะเราจะต้องปัสสาวะทิ้งไปก่อนนิดนึง เพราะว่าปัสสาวะช่วงแรกอาจจะปนเปื้อนตกขาวได้นะคะ เราจะเก็บปัสสาวะช่วงกลางไปส่งตรวจ ซึ่งถ้าหากว่าการเก็บปัสสาวะของเราเนี่ยเป็นการเก็บที่ถูกต้อง ไม่มีการปนเปื้อนของตกขาว การที่มีเม็ดเลือดขาวภายในตรวจเจอเม็ดเลือดขาวในปัสสาวะ นั่นเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าเรากำลังมีการติดเชื้อที่ทางเดินปัสสาวะนะคะ จะต้องมีการรักษาด้วยการให้ยาปฏิชีวนะก็คือยาฆ่าเชื้อนั่นเอง เพราะว่าการติดเชื้อของปัสสาวะเนี่ยสามารถกระตุ้นให้เกิดการคลอดก่อนกำหนดได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะถ้าหากว่าเราไม่รักษาดีๆนะคะ เชื้อสามารถที่จะติดไปถึงทารกในครรภ์ได้เช่นเดียวกันค่ะ ในกรณีที่มีการคลอดบุตรในช่วงที่มีการติดเชื้อร่วมด้วยเนาะ แต่ถ้าหากว่าเราเก็บปัสสาวะแล้วบังเอิญตกขาวหยดลงไปนะคะ หรือเราเก็บตั้งแต่เริ่มปัสสาวะเลยเนี่ย เราก็ไม่สามารถที่จะบอกได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเม็ดเลือดขาวที่เจอนั้นเกิดจากตกขาวหรือเปล่านะคะ ตรงนี้ก็ต้องถามคุณแม่ก่อนว่าตอนเก็บเก็บถูกต้องไหม ถ้าเก็บถูกต้องก็แปลว่าเป็นการติดเชื้อที่ปัสสาวะค่ะ